ครับผมก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเลยนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่ที่เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะครับท่านผู้ชมโอ้โหลมแรงนะครับวันนี้ ลมค่อนข้างจะแรงนะเนี่ยกล้องผมจะล้มแล้ว แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมนะลมมาแล้ว นะโอ้โห ก็วันนี้นะครับได้ของไหว้มานะครับผมมี FC ฝากซื้อผลไม้นะครับแล้วก็ พิเศษเลยเป็นมะพร้าว2ลูกนะครับผมก็ ขออนุโมทนาสาธุนะครับขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะครับผมวันนี้นะครับ เดี๋ยว <laughs> วันนี้ผมขอเดินบริเวณรอบๆเดินดูก่อนนะเพราะว่าครั้งที่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับงู เนี่ยผมดูเลขธูปอยู่อะท่านผู้ชมโอ้โหเลื้อยมาผมเห็นพอดีนะแล้วผมลากคอน้องไก่มาโอ้โหท่านผู้ชมถ้าผมไม่เหลือบไปเห็นก่อนนะโอ้โหท่านผู้ชมไม่รู้ว่างูอะไรแล้วเผื่อกัดมาตอนนั้นลำบากเลย นะไม่รู้ว่าจะพากลับบ้านทันไหมนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขอเดินดูบริเวณรอบๆแป๊บหนึ่งนะครับวันนี้ ก็ ขอ โชคขอลาภเช่นเคยนะครับวันนี้เดี๋ยวขอเลขธูป นะครับส่วนรูปแป้งนะครับรูปแป้งเดี๋ยวขอเป็นโค้งสุดท้ายแล้วกัน นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขอเลขรูปแป้งเนี่ยโค้งสุดท้ายวันนี้ขอถวายของไหว้นะครับ เป็นผลไม้ แล้วก็ขนม นะท่านผู้ชมแล้วก็ขอจุดเลขธูป แล้วก็กลับ นะครับ ก็ขอ3ตัวตรงเหมือนเดิม นะครับผมก็ตามนั้นครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับในช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านฟ้าบ้านแดง นะครับส่วนบ้านดำผมไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะครับไม่มีเวลาต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผม ช่วงนี้บ้านดำก็จะเงียบนิดนึง นะครับส่วนบ้านฟ้านะครับก็เดี๋ยวตัดลงเรื่อยๆนะครับผม อ่ะก็แล้วก็ทีมงานด้วยนะท่านผู้ชมหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน channel ป้าต่อคอมมิเซนต์น้องน้ำ channel พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะท่านผู้ชมนะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะครับสำรวจบริเวณรอบๆแล้วก็จุดธูปบอกกล่าวถวายของไหว้เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีกันครับ ไปครับผม อ่ะ ไปครับท่านผู้ชมครับก็ นะครับผม ได้มาแล้วนะครับผมก็ มะพร้าวแล้วก็ผลไม้ขนมหวานด้วยนะครับ มอไซค์คันเก่าคันเดิมนะครับ7612นะครับผม เผื่อมานะวันนั้นก็มานะวันที่ ผมลงที่ เจองูงวดที่แล้วนะครับก็เข้านะเนี่ย ตอนที่ผมจะกลับก็เลื้อยมาตรงรถผมนะเห็นพอดี นะครับ ก็เข้าต่างประเทศนะครับผม ตามนั้นครับ เดี๋ยวขอเดินดูบริเวณรอบๆก่อนนะครับผม เพื่อความปลอดภัยไม่ใช่อะไรหรอกวันนั้นน่ะมาจากน่าจะมาจากฝั่งนี้นะ สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อมาถวายของไหว้เจ้าแม่นำ นี่ครับผมแต่โอ้วันนี้ชุดสวยครับโอ้สังเกตเพิ่งสังเกตนะครับ ชุดสีแดงวันนี้ผมก็ใส่สีแดงนะคุณผู้ชมนะ อ่ะ ปังแน่นอนครับผมขอเรียกธูปขอให้เข้า3ตัวตรงๆเด้อสาธุ นะครับชุดเจ้าแม่นะครับผมสวยมากนะครับสีเหลืองทอง นะครับ เห็นไหมท่านผู้ชมชุดลายชุดเนี่ยสวยมาก เอาท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย ท่านผู้ชม เฮ้ย เกือบวิ่งแล้วขาวิ่งไม่ออกขา แข็งไปเลยอุ้ย เดี๋ยว คุณผู้ชม ปังแท้แน่นอนท่านผู้ชม สาธุ โอ้ย เฮ้ย คุณผู้ชม จังๆเลย สาธุเด้อ เดี๋ยวนะคุณผู้ชม ขอดูบริเวณรอบๆแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะจุดธูปบอกกล่าวนะ เดี๋ยวนะ วันนั้นมาจากฝั่งนี้แหละแต่ว่า เดี๋ยว ยังขนลุกอยู่นะท่านผู้ชม อ่ะ ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผม ปลอดภัย นะครับไม่มีนะเดี๋ยวดูข้างหลังด้วย ข้างหลัง เพราะวันนั้นก็มาจากฝั่งเนี้ย ไม่มี โอเคท่านผู้ชมครับ มาเดี๋ยว พูดยังไงอะไรนี่ กิ้งกือ ตกใจหมด นะครับ เมื่อกี้ท่านผู้ชม เจ้าแม่หันมาตรงๆเลยเมื่อกี้ มาท่านผู้ชมเดี๋ยวมา ถวายของไหว้นะครับแล้วก็จุดธูปบอกกล่าวเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะครับผมมาท่านผู้ชม ไปครับ ครับผมก็สวัสดี FC อีกรอบนะครับผมอ่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยว ขอจุดเทียนก่อนนะท่านผู้ชมนะ วันนี้ก็ได้ของไหว้เป็นผลไม้นะครับ แล้วก็เป็นขนมหวานนะท่านผู้ชม ก็ซื้อมาจากอุบลอุ้ย มีเลขธูปด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าของใครนะเมื่อกี้ลืมดู เดี๋ยวกล้องมาดูนะครับผม ขอจุดเทียนก่อน นี่ของไหว้นะครับผมดอกไม้ มะพร้าวนะครับ สองลูกเลย ก็ขนมหวานนะครับ เดี๋ยวขอเฉาะลูกมะพร้าวก่อนนะท่านผู้ชม สองลูกเลยก็ขอบคุณ FC นะครับ ขออนุโมทนาสาธุนะครับผม ที่ได้ร่วมซื้อของไหว้นะท่านผู้ชมนะ ขอให้เฮงๆปังๆนะครับผม รวยเลยนะครับ ขอเฉาะลูกนี้ก่อน นี่มันอะไรเนี่ย นี่ถ้าเบาไก่มาด้วยน้ำมะพร้าวกระเด็นไปหาเบาไก่เนี่ยก็จะมาว่าผมนะ ครับเดี๋ยวลูกต่อไปนะครับ สังกะสีลั่นนะครับเพราะว่าลม เรียบร้อยครับ เดี๋ยวใส่ไว้ ข้างๆมะพร้าวแล้วกัน แกะขนมหวานก่อน อุ้ย ในตู้ครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าอะไรนะ เมื่อกี้ผมเดินไปสำรวจแล้วนะ อะไรอ่ะ เจ้าแม่อย่าตื่นอย่าทวงลูกหลานแห้งเลยเจ้าแม่เด้อ โอเคครับเดี๋ยวยกของไหว้ขึ้นไปเลยครับจะได้ บอกกล่าวท่านนะ ใจหมด โอเคครับคุณผู้ชม เดี๋ยวขอจุดธูปก่อนแป๊บหนึ่ง วันนี้นะครับเดี๋ยวขอแค่เลขธูปนะครับท่านผู้ชมนะ ขอเลขธูปอย่างเดียว นะครับส่วนรูปแป้ง เป็นโค้งสุดท้าย นะครับ คือตอนเนี้ย <laughs> สายตาผมเนี่ย ระแวงนะคือ ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะครับ ใครที่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับผมจะรู้นะ ผมไม่ขอเอ่ยถึงแล้วกัน อุ้ย สองครั้งแล้วนะท่านผู้ชม สังกะสีลั่นนะเนี่ย แล้วลมก็เริ่มมาแล้ว มาครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาจุดธูปบอกกล่าว อธิษฐาน ขอโชคขอลาภ กับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีไปพร้อมกันครับ ไปครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุ สาธุ สาธุเด้อ เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณี มื้อนี้ลูกหลานบ่าวแพ็ก channel พร้อมทั้ง FC ที่ได้ตั้งจิต อธิษฐานขอโชคขอลาภ กับเจ้าแม่ มื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ มาขอจุดเลขธูป ขอสามตัวตรงๆ ในเลขธูป เลขท้ายรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2568 ขอให้เลขเข้าสามตัวตรงๆ เด้อเจ้าแม่เด้อ มื้อนี้ลูกหลานได้นำของไหว้ บ่ว่าจะเป็น น้ำบักพร้าว บ่ว่าจะเป็นน้ำหวาน น้ำเปล่า ผลไม้ ขนมหวาน มาถวายเจ้าแม่มื้อนี้ ให้เจ้าแม่ได้กินให้อิ่มหนำสำราญเด้อเจ้าแม่เด้อ กินอิ่มแล้วก็ขอให้ ได้โชค ขอให้โชคให้ลาภกับลูกหลาน กับ FC ที่เพิ่นตกทุกข์ได้ยาก มีปัญหาเรื่องการเงิน ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภ มีแต่เงินแต่ทองไหลมาเทมาเด้อเจ้าแม่เด้อ ถืกรางวัลใหญ่ ได้โชคก้อนใหญ่ มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ FC มีแต่ความสุขความเจริญ เฮงๆ ปังๆ สุผู้สุคนเด้อเจ้าแม่เด้อ สาธุ เฮ้ย แมลง สาธุ ท่านผู้ชมครับก็ วันนี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวขอเลือกเลขธูปอย่างเดียวนะครับ โค้งสุดท้ายรูปแป้งรอติดตามชมด้วยแต่ว่าวันนี้นะผมมานะครับ หุ่นเจ้าแม่ขยับต่อหน้าต่อตาเลย นะครับ คือผมตั้งใจจะขอเลขธูป นะ อาจจะปัง ปังแน่ๆมาท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมขอหยิบเองนะครับวันนี้ นะมา สาธุ หลานขอหยิบเลขธูป เจ้าแม่สิให้ตัวใด เลขตัวที่มันเข้าให้เจ้าแม่อยู่ใส่มือ ลูกหลานเนี่ยเด้อสาธุ มาแล้วครับ ขอนั่ง พารวย นะ สาธุ ลมก็มาเป็นระลอกระลอกนะครับเนี่ย คือผมคิดว่า จะไม่หนาวไงตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะครับผม แต่อากาศดีนะท่านผู้ชม ตอนเนี้ยอยู่เนี่ย อากาศดีมากเลย มาครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวขอปักไว้ที่ กระถางธูปนะครับ สาธุเขาสามตัวตรงๆแล้วจะแม่เด้อ อ๋อเสียงนก เสียงนกนะครับเมื่อกี้นึกว่าเสียงอะไรเรียกนะ ชมตกใจหมดนะครับ อ่ะก็ตามนั้นครับผู้ชมจุดเลขธูปเรียบร้อยนะครับตอนนี้รอเลขธูปไม่หมด นะครับ ไหม้ไปแล้ว1ตัวนะครับเพราะผมก็ จุดให้ได้เยอะๆอยู่เมื่อกี้นะครับแต่ถ้าไปลนใส่มากแล้วตัวเลขมันจะหายนะครับผม ระแวงอย่างเดียวครับตอนนี้คือเมื่อกี้ท่านผู้ชมครับ ตรงตู้เสื้อผ้า เขย่าอย่างแรงเลยครับท่านผู้ชม แต่ตอนที่ผมเดินไปไม่เห็นเขย่านะ แต่เมื่อกี้เขย่าผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะ ตอนนี้ผมก็ระแวงพวก สัตว์เลื้อยคลานอะไรต่างๆนะท่านผู้ชม นะครับส่วนรูปแป้งจะรูปตรงไหนนั้นนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูวันที่ผมมาโค้งสุดท้ายแล้วกัน นะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย นะท่านผู้ชม ก็ถวายของไหว้ อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มี FC ฝากมานะครับเพราะว่า ท่านบอกว่า อยากให้เจ้าแม่ได้ กินน้ำมะพร้าวนะครับเพราะเป็นน้ำที่สะอาด นะครับผม ก็สะอาดจริงนะครับผมก็ซื้อแบบดีมาเลยนะครับของดีเลยนะครับ มะพร้าวน้ำหอมนะครับ แล้วก็มีผลไม้นิดหน่อยนะครับแล้วก็ ขนมหวาน นะครับ เนี่ยตรงนี้ก็มีเลขธูปนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นของใครนะครับเดี๋ยวพามาดูนะครับว่าเป็นตัวไหน แล้วก็จะพาดูบริเวณรอบๆระหว่างรอเลขธูปด้วย นะครับท่านผู้ชม อ่ะ ไปครับผมเดี๋ยวพาเดินดูบริเวณรอบๆครับเพราะว่าไม่อยากนั่งอยู่เฉยถ้านั่งอยู่เฉยกลัวมันมาอย่างเงี้ยนะครับอย่างน้อยๆถ้าเกิดได้เดินดูอย่างเงี้ยนะครับเห็นก่อนยังดีกว่าไม่เห็นนะท่านผู้ชม เนาะ โอเค ไปครับ ไปครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูตรงเลขธูปนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ของผมหรอกนะครับ ไม่ใช่ของผมแต่ว่าน่าจะเป็นของ FC หรือว่าทีมงานมาจุดนะครับ806นะครับผม ไม่รู้ว่าของใครนะ อาจจะเป็นของงวดก่อนก็ได้นะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะแต่ว่าของผมยังไหม้ไม่หมดนะครับตอนนี้ เดี๋ยวพาเดินดูบริเวณรอบๆก่อนแล้วกันนะครับตรงที่รูปแป้งตรงอะไรเงี้ยนะครับเผื่อ ท่านผู้ชม ตรง เอาเฮ้ยเฮ้ยเอา เฮ้ยมาจากไหนอ่ะ ท่านผู้ชม มงกุฎ เดี๋ยว มีใครเอาไปไว้ข้างบนหรือเปล่าเดี๋ยว มายังไงนะผู้ชม ฮะ สาธุ แล้วเด้งมาตรงนี้ ตรงที่เป็นทองทอง หืม อุ้ย อันนี้อะไรครับคุณผู้ชม เหมือนเป็นตัวเลขไหมเนี่ย เหมือนเป็นตัวเลขนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวดูช่วยกันท่านผู้ชม ดูช่วยกันนะครับ นะ เดี๋ยว แต่ข้างหลังเนี่ยข้างหลังเป็น8แน่นอนครับท่านผู้ชมแต่ว่านี่อันนี้เด้งมาจากไหนไม่รู้นะ8แน่นอนครับตัวข้างหลังเนี่ย เหมือนมีอยู่3ช่วงนะครับ เป็น6ไหม6อ่ะตัวเลขเนี่ยเป็น6ไหมเพราะว่าเป็นวงที่อยู่ตรงข้างล่างเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย วงที่อยู่ข้างล่างแล้วก็มีขีดข้างบนเนี่ย6ไหม หรือถ้าดูมุมนี้ท่านผู้ชม เป็น8ไหม8 8 1ไหม819ไหมท่านผู้ชม แต่ว่า9กับ6ก็ตัวเดียวกันแหละท่านผู้ชมเดี๋ยวผมดูฝั่งนี้แล้วกัน6 1 8หรือว่า918นะครับ ตามนั้น แต่ประเด็นคือ แคปไว้นะท่านผู้ชมนะแคปไว้นะโอ้แต่เป็นทองคำเปลวไหม เป็นทองคำเปลวไหมที่ ไม่รู้ใครมาแปะไว้นะ สาธุเด้อเฮงๆปังๆเด้อ ท่านผู้ชม แต่มงกุฎมายังไงครับเมื่อกี้เนี่ย นะครับ เด้งมายังไง หรือ ท่านผู้ชม อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เดี๋ยว คุณผู้ชม หันมาอีกแล้วท่านผู้ชม สาธุเด้อ โอ้ท่านผู้ชม เดี๋ยว คุณผู้ชมเดี๋ยวอะไรอะ จังๆเลยท่านผู้ชม ต่อหน้าต่อตาเลย สาธุเด้ออันนี้เจ้าแม่ให้โชคแน่นอนครับ ขยับแบบนี้ให้โชคแน่นอน ตรงนี้หรือเปล่าหรือว่าเลขธูปไม่หมดพอดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูเลขธูปนะท่านผู้ชมนะ จะได้กลับแล้วนะตอนนี้ไม่อยากอยู่แล้ว เลขธูปนะครับเดี๋ยวเจ้าแม่จะหันอีกไหม เลขธูปนะครับที่เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะท่านผู้ชมนะ924นะครับ9กับ6ตัวเดียวกันนะครับผม924หรือว่า624นะครับ ตามนั้นนะครับท่านผู้ชมนะเฮ้ย อะไรอ่ะ อุ้ยชุดเขียว ผมรู้สึกว่าชุดเขียวเด้งออกมา เฮ้ยท่านผู้ชมข้างบนเดี๋ยว มีตัวเลขด้วย เมื่อกี้เลขธูป924ใช่ไหม499ครับตัวนี้ อ้าวคุณผู้ชมตรงกันแหละ ตรงกันแหละ เหมือนเจ้าแม่จะบอกอะไรสักอย่างนะครับ ตามนั้นครับคุณผู้ชมครับ ก็ได้โชคได้ลาภแล้วนะครับผมว่าผมกลับดีกว่า นะครับตอนนี้ไม่อยากรบกวนเจ้าแม่แล้วนะครับ เจ้าแม่จะได้พักผ่อนนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมเก็บของแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะ เฮ้ย ไม่ไหวนะคุณผู้ชม โอเคท่านผู้ชมครับ สาธุเด้อเจ้าแม่ลูกหลานขอตัวลากลับบ้านขอให้ลูกหลานเดินทางกลับบ้านปลอดภัยให้เลขเขา3ตัวตรงๆในเลขธูปหรือว่าเจ้าแม่จะบอกตัวไหนให้เขา3ตัวตรงๆงวดวันที่16 ธันวาคม 2568 นี้เด้อเจ้าแม่เด้อสาธุ อ่ะเฮงๆปังๆครับทุกคนครับโอเคเดี๋ยวผมดับเทียนก่อน ไม่ดับอีกไม่ดับอีก โอ้ย ไปท่านผู้ชมครับไม่ไหวแล้ว ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ช่องบ่าวแพ็ก channel แล้วก็ทีมงานนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิม มาวิน channel ป้าต่อยคอมมิเซนต์น้องน้ำ channel พ่อทองแหลกคนเดิมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมเพิ่งเจอจังๆจะๆนี่แหละครับท่านผู้ชม เจ้าแม่ขยับนะครับ เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกๆท่านครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวแพ็กขอสวัสดีครับ